สวัสดีค่ะกราบสวัสดีนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกันนะคะกับ พระบ้านพระเหมาราคาเริ่มต้นหลักร้อยนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดิมจ้ะปลายทางไม่พร้อมรับอย่าสั่งปิดนะคะ เพราะว่าเราส่งจริงแน่นอน 1,000,000% นะคะ จัดส่งทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศค่าส่งตามจริงเลยนะ ในประเทศจะส่งฟรีนะคะ รับประกันตรงปกที่ลงแน่นอน 1,000,000% จ้า มาเริ่มจากรายการแรกนะคะ แอดไลน์นะ หรือโทรที่เบอร์ 0954146440 0954146440 หรือ 0636049715 นะคะ 0636049715 จ้ะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์เท่านั้นนะคะ มั่นใจค่อยปิดนะคะ ชอบค่อยปิดนะคะ ไม่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เริ่มจากรายการแรกกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะ ส่องให้ดูชัดๆ ได้มาหลากหลายที่หลากหลายราคานะคะ บางรายการก็มีข้อมูลให้นะคะ บางรายการก็ไม่มีข้อมูลให้นะ เมย์ว่าแบบ ซูมแบบใกล้ๆแบบดีกว่าขึ้นกล้องแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะ ชัดไหมเอ่ย ตาลายไหม <laughs> เนี่ยค่ะ องค์นี้นะคะ หมายเลขที่1หลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ หมายเลข1เหรียญเสมาหัวโตนะคะ หลวงปู่ทวดนะ ออกวัดมหาธาตุปี05นะคะ องค์นี้เนื้อทองแดงกะไหลเงินนะคะ หายากสุดๆเลยนะคะ อาจารย์ทิมนะคะ หลวงปู่โตะนะคะ ร่วมปลุกเสกในรุ่นนี้นะคะ แล้วก็มีหลวงพ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอมร่วมปลุกเสกในรุ่นนี้นะคะ องค์นี้หายากมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ เจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้ ท่านบอกพระองค์นี้แท้ทันเลยนะคะ นะเนี่ยค่ะด้านหลัง ถ้าภาพไม่ชัดเจนให้แอดไลน์เลยนะคะ หมายเลขที่1นะคะ ราคาโอน 1,200 บาทค่ะ โอน 1,200 นะคะ ไปทาง 1,300 เนี่ยค่ะ โอน 1,200 ค่ะ ไปทาง 1,300 นะคะ หมายเลขที่1นะ ต่อมานะคะ หมายเลขที่2ต่อมานะคะ หมายเลข2 หมายเลขที่2นะคะองค์นี้แท้ทันที่สำคัญสวยแชมป์เลยนะคะหลวงพ่อเกษมเขมิโกค่ะ นะคะ เจ้าของเดียวกันนะคะกับหมายเลข1ให้ดูชัดๆนะ ขอ สำนักสุสานไตรลักษณ์นะคะจังหวัดลำปาง8 เมษายนนะคะ21หมายเลขที่2ค่ะ หมายเลข2นะคะองค์นี้นะคะหลวงพ่อเกษมราคาโอนนะคะ950 บาทค่ะปลายทาง 1,000 บาทนะคะ ต่อมาค่ะหมายเลขที่3หลวงพ่อเกษมนะคะหลวงพ่อเกษมนะคะองค์นี้นะหมายเลข3นะคะหลวงพ่อเกษมองค์นี้แท้ทันเลยนะคะ หลวงพ่อเกษมราคาโอนนะคะ850จาก ปลายทาง900นะคะ โอน850ค่ะปลายทาง900 บาทนะคะ หมายเลข3นะคะหมายเลข3ต่อมานะคะหมายเลข4หมายเลข4นะองค์นี้นะคะพระปิตานะคะ พระปิตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดหนังเก่ามากเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดหนัง เดี๋ยวแสงก่อน นะคะพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดหนัง เนื้อตะกั่วนะคะองค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังราคาโอน490จ้าปลายทางนะคะ550ค่ะโอน490นะปลายทาง550นะคะ ต่อมานะหมายเลข5นะคะพ.ศ. 2506นะคะเลี่ยมกันน้ำแล้วหลวงพ่อเปลี่ยน กิสโรนะคะ อายุ86ปีค่ะ องค์นี้เจ้าของรับประกันแท้ให้นะคะ เลี่ยมกันน้ำไว้แล้วนะคะ หมายเลข5นะคะ หมายเลข5ราคาโอน750ค่ะ ปลายทาง800นะคะ หายากด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยเจอแบบของแท้ๆนะคะ ต่อมาหมายเลขที่6ค่ะ หมายเลข6นะคะ เป็นสมเด็จ องค์นี้นะคะ เก่ามาก หมายเลข6นะคะ ราคาโอน390ค่ะ ปลายทางนะคะ450จ้า โอน390นะคะ ปลายทาง450บาทนะคะ หมายเลขที่6ค่ะ มั่นใจค่อยปิดนะคะ ชอบค่อยปิดนะคะ หมายเลข6แล้วนะ ต่อมาหมายเลขที่7ค่ะ หมายเลข7นะคะ พระปิตาเก่ามากนะคะ มีความเก่าและสวยงามมากนะคะ องค์นี้พระปิตา ด้านหลัง หมายเลขที่7ค่ะ พระปิตานะ ราคาโอน390ค่ะ ปลายทาง450ต่อมาหมายเลขที่8หลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้ดูใกล้ๆแท้ทันนะคะ อาจารย์นองวัดทรายขาวนะคะ หมายเลข8ด้านหลังนะพ.ศ. 2522นะคะ หมายเลข8หมายเลข8ค่ะ ราคาโอน390ค่ะ ปลายทาง450นะคะ เล็กมาก ต่อมาค่ะ หมายเลขที่9นะคะ ด้านหน้ามีรอยจานด้วยนะคะ หมายเลข9สภาพสวยนะคะ เดิมๆเลย แทบไม่ผ่านการใช้เลย นี่ค่ะขอบหลวงพ่อมุมขออภัย7 เมษายนนะคะ16พิเศษนะคะ รุ่นพิเศษนะ หลวงพ่อมุม มีรอยจานด้วยนะคะ หลวงพ่อมุมนะคะ ราคาโอนนะ หลวงพ่อมุมนะคะ หมายเลข9ค่ะ หมายเลข9โอนนะคะ390ค่ะ ปลายทาง450นะคะ ต่อมานะคะ หมายเลขที่10หมายเลข10นะคะ อยู่ในถุงซีลอยู่เลยนี่ค่ะ หมายเลข10หมายเลข10นะคะ เป็นสมเด็จค่ะ สมเด็จจัมโบ้นะคะ หลวงพ่อมุม เนี่ยยังอยู่ในถุงซีลเดิมๆเลยนะ เดี๋ยวนะผิดแป๊บนึงนะคะ ผิดกัน เขียนลำดับหรือเปล่า สมเด็จองค์นี้เหรอหลวงพ่อมุมอ่ะ ขออภัยนะคะหมายเลข9นะหมายเลข9นะคะ หมายเลข9นะคะองค์นี้หมายเลข9นะมีเรียงลำดับผิดต้องขออภัยนะคะหมายเลข9สมเด็จจัมโบ้นะคะหลวงพ่อมุมนะคะองค์นี้ แท้ทันนะคะเจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้ค่ะเป็นจัมโบ้นะคะหายากที่สำคัญหายากมากนะคะมีรอยจานทั้งหน้าและหลังนะคะวัดปราสาทเยอนะคะจังหวัดศรีสะเกษนะคะองค์นี้ราคาโอน 1,800 นะคะโอน 1,800 ค่ะไปทาง 1,900 ต่อมาหมายเลขที่10นะ หมายเลข10นะคะยังอยู่ในซีนอยู่เลยนะคะนี่ค่ะ หมายเลขที่10นะคะราคาโอน390จากไปทาง450นะคะหมายเลข10นะเรียงลำดับผิด <laughs> ต่อมานะคะหมายเลข11จ้า นะคะหมายเลข11หมายเลข11นะคะ รายการไหนที่แบบเมามาราคาไม่แพงก็ส่งต่อไม่แพงนะคะอันไหนได้มาเดี่ยวๆแบบ เดี่ยวๆเจ้าของประกันให้ก็ราคาเบียดเบียดเมย์บอกเลยลดได้ไม่เยอะนะคะเพราะว่าได้มาเบียดเบียด องค์นี้นะคะหมายเลข11หมายเลข11 390ค่ะไปทาง450ต่อมานะคะหมายเลข12ทุกคลิปแจ้งราคาชัดเจนนะคะตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะ นะคะองค์นี้นะหมายเลข12หมายเลข12นะคะราคาโอน390ไปทาง450ต่อมานะคะหมายเลข13ขอ ด้านหลัง หมายเลข13นะคะราคาโอน390ค่ะปลายทางนะคะ450นะคะต่อมาหมายเลข14นะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะ หมายเลข14นะคะ ราคาโอน390ค่ะ ปลายทาง450คมนะ องค์นี้คมแล้วก็เก่า คมแล้วก็มีความเก่านะ หมายเลข14ต่อมานะคะ หมายเลข15หมายเลข15นี่มาแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อวิชิตนะคะ หลวงพ่อวิชิต จังหวัดชลบุรีนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นปิดตารุ่นหนึ่งนะ รุ่นหนึ่งนะคะ หลวงพ่อวิชิตจังหวัดชลบุรี องค์นี้ราคาโอน390ค่ะ ปลายทาง450นะ ทุกคลิปแจ้งราคาชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆก่อนปิดมั่นใจก่อนค่อยปิดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ